ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดู Spitfire Sniper นะครับ แอล อาร์ Sniper ตัวสมบูรณ์แบบครับสมบูรณ์แบบแล้วครับ หลังจากที่ผ่านการทดสอบ ระบบการยิงผ่านการทดสอบลำกล้องอะไรมาจนกระทั่งติดตั้งกล้องเสร็จแล้ว วันนี้ก็ต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆ พอติดตั้งกล้องเสร็จ แล้วก็ต้องตามด้วย scope cam นะครับ เพื่อใช้ในการเล็ง นะครับเพื่อใช้ในการเล็งเป้าหมาย นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ โอ้ก็ใช้งานง่ายแหละครับใช้งานง่ายขึ้นมาเยอะครับเพราะว่า มันมองได้ชัดกว่าเนาะ มันมองได้ชัดกว่ามันเป็นจอกว้างกว่าครับแล้วก็ ไอตัว scope ตัวนี้มีไฟให้ด้วย ใช้งานกลางคืนใช้งานล่าในการกลางคืนในโถูกต้องเลยครับเหมาะสมเลย ก็สวยครับใช้ได้ครับใช้ได้ ก็ work นะครับไม่ผิดหวังที่ รอคอยครับกว่าจะอยู่ตัวไหนจะถังลมไหนจะระบบกลไกการยิง ก็ work อยู่ครับใช้ได้แล้ว ทีนี้ก็เหลือ ลงสนามจริงแหละครับเพราะว่า ประสิทธิภาพ การยิงนี่ก็ พอได้อยู่ครับ เนี่ยเนี่ยคือการยิงผ่าน โทรศัพท์นะครับ มันก็ง่ายแหละครับเนาะ มัน เล็งง่ายกว่าครับ มันเล็งง่ายกว่า มันเป็นจอแล้วด้วยและสามารถบันทึกภาพได้ด้วย โอ้ work ครับ work ก็มีหน้าแล้วเนาะไอ้ ป้อมปืนที่อยู่บนรถยานเกราะครับ ป้อมปืนที่อยู่บนรถยานเกราะของทหารน่ะเขาจึงใช้ เขาจึงใช้การเล็งผ่านกล้องแบบเนี้ย มันง่ายกว่าไงครับเนาะมันง่ายกว่ามันนิ่งกว่า ย้ายคนออกไปจากป้อมปืนมาอยู่ในรถปลอดภัยโอ้ ทีนี้ก็ได้แล้วครับได้ ได้กล้องวิดีโอถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชม